นี่พระศาสดาทรงตรัสยืนยันถึงการ ที่ถ้ายังมีธรรมวินัยนี้เนี่ยก็จะมีสมณะ ที่หนึ่งที่สองที่สามและที่สี่ภิกขุทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้มีสมณะ มีสมณะที่สอง มีสมณะที่สาม มีสมณะที่สี่ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะแห่งลัทธิอื่น สมณะแรกเนี่ยพระองค์ ไม่ได้บอกว่าที่หนึ่ง แต่อันที่สองปุ๊บพระองค์จะเริ่มบอกว่าสมณะที่สองที่สามที่สี่ อันแรกใช้คำว่าสมณะ อย่างเดียว นะ ในธรรมวินัยนี้แหละมีสมณะ มีสมณะที่สองมีสมณะที่สามมีสมณะที่สี่ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะแห่งลัทธิอื่น ภิกขุทั้งหลายเธอจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด คำว่าสมณะที่แท้จริงก็คือการที่ ผู้ผู้นั้นเนี่ยสิ้น ราคะโทสะโมหะนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายสมณะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นสมณะ ดังนั้นคำว่าสมณะโดยความหมายที่ลึกซึ้ง หรือนัยยะที่ลึกซึ้งก็คือ ความเป็นโสดาบันโสตาปัตติผลเลย ก็คือสังโยชน์สามเนี่ยสิ้น ความเป็นสมณะอย่างก็คือการที่สิ้นราคะโทสะโมหะนั้นเป็นนัยยะที่ลึกขึ้นไปอีก เหมือนคล้ายๆกับการมีมิตรดี การมีมิตรดีสหายดีเพื่อนพ้องดีเนี่ย ก็จะเหมือนกับว่าเรามี เพื่อนที่ดี อันนี้ก็เป็นนัยยะทั่วๆไป นัยยะที่ลึกซึ้งลงไปอีกการมีมิตรดีก็คือ มีอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง มรรคมีองค์แปดเป็นกัลยาณมิตร อีกนัยยะหนึ่งพระองค์ก็บอกตัวพระองค์เองตถาคตเป็นกัลยาณมิตร ภิกขุทั้งหลายสมณะที่สองเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นรอบแห่งสังโยชน์สาม เพราะความมีราคะโทสะโมหะเบาบาง เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้นแล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นสมณะที่สอง ภิกขุทั้งหลายสมณะที่สามเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นรอบแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่าง เป็นโอปปาติกะ ย่อมปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นสมณะที่สาม ภิกขุทั้งหลายสมณะที่สี่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรม เข้าถึงแล้วแลอยู่ นี้แลเป็นสมณะที่สี่ ดังนั้นคำว่าสมณะ ในธรรมวินัยของพระองค์ ก็จะหมายถึงความเป็นอริยบุคคล ในแต่ละประเภท ผู้ที่มีสังโยชน์สิ้นไป ตามลำดับ ตามกำลังตามการละวางปล่อยวาง ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่ประเภทนี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก สี่ประเภทเหล่าไหนเล่า สี่ประเภทคือ สมณะ อัจจละ สมณะปุณฑรีกะ สมณะ ปัทุมะ สมณะ สุขุมารในหมู่สมณะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลผู้สมณะอจละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เพราะสิ้นรอบไปแห่งสังโยชน์สาม เป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลผู้สมณะ อจละ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลผู้สมณะปุณฑริกะ แปลว่าผู้เสมือนดอกบัวบุญทริก ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เพราะสิ้นรอบ แห่งสังโยชน์สาม และเพราะความที่มีราคะโทสะโมหะเบาบางเป็นสกทาคามี กลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้น ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่า บุคคลผู้สมณะปุณฑรีกะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลผู้สมณะปทุมะ แปลว่าผู้เสมือนดอกบัวประทุม ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ เพราะสิ้นรอบแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำห้า เป็นโอปปาติกะ มีการปรินิพพานในภพนั้น ไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลผู้สมณะ ปทุมะ ภิกขุทั้งหลาย บุคคล ผู้สมณะสุขุมาละ ในหมู่สมณะ สมณะสุขุมาละแปลว่าผู้ละเอียดอ่อน สุขุมารชาติคือชาติที่ละเอียดอ่อน ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าสมณะผู้สุขุมารในหมู่สมณะ นั่นคือความเป็นอรหันต์นั่นเอง สมณะอีกสี่ประเภท ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่ประเภทนี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลกสี่ประเภทเหล่าไหนเล่า สี่ประเภทคือสมณะอจละสมณะปุณฑริกะสมณะปทุมะ สมณะสุขุมารในหมู่สมณะ ชื่อเหมือนเดิมแต่จะเปลี่ยนคุณสมบัติ เปลี่ยนความหมาย ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะอจละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสังกัปปะมีสัมมาวาจามีสัมมากัมมันตะมีสัมมาอาชีวะ มีสัมมาวายามะมีสัมมาสติ มีสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลาย <coughs> ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะอจละ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะปุณฑริกะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสังกัปปะ มีสัมมาวาจามีสัมมากัมมันตะ มีสัมมาอาชีวะ มีสัมมาวายามะ มีสัมมาสติมีสัมมาสมาธิ มีสัมมาญาณะมีสัมมาวิมุตติ แต่เธอนั้นไม่ถูกต้องด้วย วิโมกข์แปด ด้วยนามกายอยู่ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคล สมณะปุณฑริกะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะปทุมะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสังกัปปะมีสัมมาวาจามีสัมมากัมมันตะมีสัมมาอาชีวะมีสัมมาวายามะ มีสัมมาสติมีสัมมาสมาธิ มีสัมมาญาณะมีสัมมาวิมุตติ และเธอนั้นถูกต้องซึ่งวิโมกข์แปด ด้วยนามกายอยู่ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่า บุคคลสมณะ ปทุมะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะสุขุมาละ ในหมู่สมณะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ บริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ส่วนมาก เพราะเขาอ้อนวอน ที่ไม่มีใครอ้อนวอนนั้น มีเป็นส่วนน้อย เพื่อนสัพพมจารีผู้อยู่ร่วมกันทั้งหลายพากันประพฤติกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ต่อภิกขุนั้น เป็นที่น่าพอใจเป็นส่วนมาก ที่ไม่น่าพอใจ นั้น มีเป็นส่วนน้อย นำอะไรอะไรมาเป็นส่วนมากล้วนแต่น่าพอใจ ที่ไม่น่าพอใจมีเป็นส่วนน้อย ทุกขเวทนาที่เกิดแต่โรค ทางน้ำดี ทางเสมหะทางลม ทางสันนิบาตทางฤดูแปรปรวนการบริหารไม่สม่ำเสมอ ออกกำลังมากเกินไป หรือเกิดจากวิบากแห่งกรรมก็ตาม มีไม่มากแก่ภิกขุนั้น เธอเป็นผู้มีอาพาธน้อย อันหนึ่งภิกขุนั้นเป็นผู้ได้ฌานทั้งสี่ อันเป็นสุขวิหารธรรม ในทิฏฐธรรม อาศัยจิตอันยิ่ง โดยง่ายโดยไม่ยากโดยไม่ลำบากเลย และเธอทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะสุขุมารในหมู่สมณะ ภิกขุทั้งหลายถ้าจะกล่าวกันโดยชอบว่าผู้ใดเป็นสมณะสุขุมารในหมู่สมณะทั้งหลายแล้ว ก็พึงกล่าวเรานี่แหละว่าเป็นสมณะสุขุมารในหมู่สมณะทั้งหลายดังนี้ ดังนั้นสมณะสุขุมารในหมู่สมณะเนี่ยก็คือ ผู้ที่สิ้นอาสวะ ผู้ที่เป็นอรหันต์ แต่ถ้าจะกล่าวกันให้โดยชอบจริงๆแล้วเนี่ยก็คือตัวพระองค์ เพราะพระองค์ก็เป็นอรหันต์และเป็นอรหันต์รูปแรก เป็นอรหันต์ที่ไม่ใช่ มัคคโกวิท ไม่ใช่มัคคานุคา แต่เป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค รู้มรรครู้แจ้งมรรคฉลาดในมรรค ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่า สมณะอจละ นี่อีกนัยยะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ เป็นเสขะกำลังปฏิบัติอยู่ ปรารถนาอยู่ซึ่งธรรมะอันเกษมจากโยคะ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอยู่ เปรียบเหมือนโอรสองค์ใหญ่ของพระราชาผู้เป็นกษัตริย์มุรธาภิเษก เป็นผู้ควรแก่การอภิเษก แต่ยังมิได้รับการอภิเษกดำรงอยู่ในตำแหน่งยุพราชฉันใด ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นเสขะกำลังปฏิบัติอยู่ปรารถนาอยู่ซึ่งธรรมอันเกษมจากโยคะ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอยู่ ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลบุคคลสมณะอจละ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะปุณฑริกะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ แต่เธอหาได้ถูกต้องซึ่งวิโมกข์แปดด้วยนามกายอยู่ไม่ อย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะปุณฑริกะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะปทุมะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ และเธอถูกต้องวิโมกข์แปด ด้วยนามกายอยู่ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะปทุมะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะสุขุมาละในหมู่สมณะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้บริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจยเภสัชบริขารส่วนมากเพราะเขาอ้อนวอน ที่เขาไม่อ้อนวอนมีเป็นส่วนน้อย ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะสุขุมาละในหมู่สมณะ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะสุขุมาละในหมู่สมณะ พึงกล่าวเรานี้แหละว่าเป็นสมณะสุขุมาละในหมู่สมณะทั้งหลายดังนี้ เหล่านี้แลบุคคลสี่ประเภทมีอยู่หาได้อยู่ในโลกดังนี้ อีกนัยยะหนึ่ง สมณะอจละเนี่ยจะหมายถึงเสขะ ผู้มีความประสงค์แห่งใจอันยังไม่บรรลุแล้วปรารถนาอยู่ซึ่งธรรมอันเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ส่วนสมณะปุณฑรีกะพระองค์หมายถึง ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติ ตามเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปทานขันธ์ทั้งห้า ว่ารูปเป็นอย่างนี้ความเกิดแห่งรูปเป็นอย่างนี้ ความดับแห่งรูปเป็นอย่างนี้เวทนาเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ ความดับแห่ง เวทนาเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ ความดับแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สังขารเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ความดับแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับลงแห่งแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ แต่เธอไม่ถูกต้องซึ่งวิโมกข์แปด ด้วยนามกาย ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะปุณฑริกะ บุคคลสมณะปทุมะ พระองค์ตรัสว่าภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปทานขันธ์ทั้งห้า ว่ารูปเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นอย่างนี้ความดับแห่งรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ความดับแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สัญญาสังขารวิญญาณก็ตรัสเช่นเดียวกัน วิญญาณเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ และเธอถูกต้องวิโมกข์แปดด้วยนามกาย ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าสมณะปทุมะ ส่วนบุคคลสมณะสุกุมารในหมู่สมณะก็ เหมือนเหมือนกัน คือภิกขุในกรณีนี้บริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัช บริขารส่วนมากเพราะเขา อ้อนวอน ที่ไม่อ้อนวอนมีส่วนน้อย ซึ่งอันนี้พระองค์ก็บอกว่าพึงกล่าวเรานี่แหละ ว่าเป็นสมณะสุกุมารในหมู่สมณะทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายม้าอาชาไนยตัวเจริญของพระราชาประกอบด้วยองค์สี่ ย่อมเป็นม้าที่คู่ควรแก่พระราชาเป็นราชูปโภค ถึงซึ่งการนับว่าเป็นองคาพยพของพระราชาองค์สี่อย่างไรกันเล่าองค์สี่คือ สมบูรณ์ด้วยวรรณะสมบูรณ์ด้วยพละสมบูรณ์ด้วยชวะ สมบูรณ์ด้วยอาโรหปรินาหะ อาโรหปรินาหะแปลว่าสวดทรง ภิกขุทั้งหลาย ฉันเดียวกันในกรณีนี้ กับที่ภิกขุประกอบด้วยองค์ธรรมสี่ประการย่อมเป็นอาหุเนยบุคคลปาหุเนยบุคคลทักขิเนยบุคคลอัญชลีกรณียะ เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าธรรมะสี่ประการอย่างไรเล่าสี่ประการคือ สมบูรณ์ด้วยวรรณะ สมบูรณ์ด้วยพละ สมบูรณ์ด้วยชวะ สมบูรณ์ด้วยอาโลหะปรินาหะ สมบูรณ์ด้วยวรรณะเป็นอย่างไรเล่าภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปฏิโมกขสังวรสมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจรมีปกติเห็นเป็นภายในโทษทั้งหลาย แม้ที่ถือกันว่ามีโทษเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย วรรณะ ชี้ไปที่เรื่องของศีล สามกลุ่ม ศีลนั้นเป็นอริยะศีลปฏิโมกข์และตัวมารยาทและโคจร ภิกขุสมบูรณ์ด้วยพละเป็นอย่างไร ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละธรรมอันเป็นอกุศล เพื่อความถึงพร้อมแห่งธรรมะอันเป็นกุศล มีกำลัง มีความเพียร มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายภิกขุสมบูรณ์ด้วยชวะเป็นอย่างไร ภิกขุในกรณีนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ชวะหมายถึงความเร็วความเร็วในที่นี้คือการ ความเร็วในการรู้อริยสัจสี่นั่นเอง ดังนั้นถ้าเรารู้อริยสัจสี่แทงตลอดอริยสัจสี่ก็จัดว่าเราเป็นผู้มีชวะคือมีความเร็ว ถ้าเราเป็นผู้ขยันในการปรารภความเพียรเนี่ยชื่อว่าเรามีพละคือมีกำลัง ภิกขุทั้งหลายภิกขุสมบูรณ์ด้วยอาโรหะปรินาหะเป็นอย่างไร ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีการได้บิณฑบาต มีการได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกิลานะปัจจัยเภสัชบริขารเป็นปกติ ไม่ขาดแคลน ภิกขุทั้งหลายภิกขุประกอบด้วยธรรมะสี่ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นอาหุเนยบุคคล ปาหุเนยบุคคลทักขิเนยบุคคลอัญชลิกาลนียะ เป็นนาบุญแห่งโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่นำความทุกข์มาทับถมตนซึ่งไม่มีทุกข์ทับถม ไม่ต้องสละความสุขอันประกอบด้วยธรรมที่มีอยู่ และก็ไม่มัวเมาในความสุขนั้นด้วย ภิกขุนั้นรู้ชัดอยู่อย่างนี้ว่า เมื่อเรากำลังตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่ง เหตุแห่งทุกข์ เป็นอารมณ์อยู่วิราคะ ก็เกิดมีได้ จากการตั้งไว้ซึ่งความปรุงแต่งนั้นเป็นเหตุ และเมื่อเราเข้าไปเพ่งอยู่ซึ่งตัวเหตุนั้น ทำความเพ่งให้เจริญยิ่งเจริญยิ่งอยู่วิราคะก็เกิดมีได้ ดังนี้ ภิกขุนั้นเมื่อตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่ง เหตุแห่งทุกข์ อันใดเป็นอารมณ์อยู่ วิราคะย่อมมีขึ้นได้เพราะการตั้งไว้ ซึ่งการปรุงแต่งนั้นเป็นเหตุดังนี้แล้ว เธอก็ตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่งในเหตุแห่งทุกข์นั้นเป็นอารมณ์ เมื่อเธอเข้าไปเพ่งซึ่งตัวเหตุแห่งทุกข์ใด ทำความเพ่งให้เจริญยิ่งอยู่ วิราคะย่อมมีขึ้นได้ดังนี้แล้ว เธอก็เจริญความเพ่งในเหตุแห่งทุกข์นั้น ให้ยิ่งขึ้นไป เมื่อเธอตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่งเหตุแห่งทุกข์นั้นๆเป็นอารมณ์อยู่ วิราคะ ก็มีขึ้นเพราะการตั้งไว้ ซึ่งการปรุงแต่งนั้นเป็นเหตุ เมื่อเป็นดังนี้ความทุกข์ของเธอนั้นก็สูญสิ้นไป เมื่อเธอเข้าไปเพ่ง ซึ่งตัวเหตุแห่งทุกข์นั้น ทำความเพ่งให้เจริญยิ่งอยู่ วิราคะก็มีขึ้น เมื่อเป็นดังนี้ความทุกข์ของเธอนั้นก็สูญสิ้นไป มีใครอยากจะซักถามปัญหาข้อธรรมอะไรบ้างไหมเชิญได้นะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ